สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Soupper Sub สำคัญสุดเลยทุกครั้งต้องพูดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ2นะเข้ามาใหม่ ตอนนี้มีคนเข้ามาส่งข้อความมาเต็มเลยเข้ามาใหม่อาจจะเพราะว่าเห็นไอ้ที่ไปออกรายการต่างๆหรือเปล่าไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาใหม่นี่เลยครับเดี๋ยวซุปให้น้องเขาแปะลิงก์ข้างล่างไว้ มันจะบอกว่าถ้าอยากเข้า Open Chat เราต้องเข้ายังไง กลุ่มเบรกชื่อกลุ่มอะไร ถ้าอยากได้ข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับการ์ดบอลต้องเข้าไปที่เพจไหน รวมไปถึง Forbidden Fruit Forbidden Fruit เองกำลังจะมีรุ่นใหม่ออกมาณวันที่ถ่ายกำลังจะ Early Bird แล้วด้วย สามารถเข้าไปดูได้ว่ามีใครอยู่ในเซตนี้บ้างและรายละเอียดกิจกรรมทั้งหมดก็อยู่เช่นกันรวมไปถึงในส่วนของ Futera United เดี๋ยวให้น้องเขาแปะลิงก์ทุกสิ่งอย่างรายละเอียดไว้ข้างล่างให้หมดเลยเพราะว่าถ้าพูดมันจะนานเกิน และที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องฮะอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไรต้องคอมเมนต์ไว้ด้วยข้างล่างนะโดยเฉพาะคอนเทนต์นี้ชอบไม่ชอบบอกไว้ข้างล่างด้วย รวมไปถึงอยากจะให้เอาใครมาโชว์ได้ก็สามารถทำได้ เพราะวันนี้เราจะเอาการ์ดมาโชว์ไม่ได้โชว์นานแล้ว แต่ไม่ได้โชว์ธรรมดาโชว์เป็นทีม เดี๋ยวคนก็จะบอกว่าโชว์แต่ลิเวอร์พูลมันน่าเบื่อใช่ไหมสิ่งที่ทำวันนี้คือเอา 11 นักเตะมา ตามตำแหน่งเลย อย่างเด็ดแล้วธีมของวันนี้คือนักเตะที่ retire แล้วทั้งหมด retire แล้วและสิ่งที่ซุปวางไว้คือวันนี้ทีมนี้โคตรเด็ดเลย จะเล่น 4-2-3-1 โคตรบุก เราไม่เน้นรับ เราเน้นยิงเยอะๆ เพราะว่าโกเราเก่งเอาจริงเนี่ยนะคอยดูเลยอ่ะเพราะฉะนั้นไล่ไปเลย ต้องเริ่มที่ผู้รักษาประตูก่อน อันนี้ซื้อต่อมาจากที่ที่เขาเบรกได้ในเมืองไทยครับเหมือนที่บอกธีมของเราคือนักเตะที่ retire หมดแล้วนะ ใบเนี้ยเป็น True 101 คือรุ่นนี้ดีไซน์นี้ การ์ดรุ่นนี้มีแค่ใบเดียว True 101 4 ช่อง Player Worn Quad Patch ลายเซ็นบุฟฟอนจาก iMac เมื่อ 2018 น่าจะ iMac 2 มั้ง น่าจะใช่เพราะว่าการ์ดสติกเกอร์ Spider-Man ยังเป็นรุ่นเก่าเลยเห็นไหม อันเนี้ยคือ True 101 นะ เพราะฉะนั้นงวดนี้นักเตะ retire ผู้รักษาประตูซุปจะเป็น GG บุฟฟอนเพิ่ง retire สดๆร้อนๆเลยครับ การ์ดอย่างสวย 101 บุฟฟอน เนี่ย สวยจริงใบนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือผู้รักษาประตูนะ ต่อมาใช่ไหม เราก็จะไปที่เซนเตอร์เราก่อนแล้วกันเซนเตอร์เซนเตอร์หนึ่งในเซนเตอร์มาจากรุ่น iMac 1 on card ดันสูงหน่อย แต่เป็นรุ่น Moment ชุดสเปน คาร์ลอสปูยอลครับ นี่ on card นะ รันสูงแต่เป็น Moment Moment นี่ไม่มี parallel นะ คือรุ่นนี้ก็มี 75 ใบคือ 75 ใบในโลก เล่นเป็นเซนเตอร์เซนเตอร์ซุป Moment นี่คือยิงยิงไม่ได้ด้วยมั้ยเนี่ย Score Game Winning in 2010 World Cup Semi Final นะเว้ย นี่เซนเตอร์ปูยอเราจะเล่นคู่กับหนึ่งในตัวที่ชอบ แต่ว่าไม่ได้เอาชุดทีมชาติเข้ามาเอาชุดสโมสร ซึ่งหาดูได้ยาก3/3 Local Legends คานาวาโรผู้เคยชูถ้วยบอลโลกมาแล้วนะเว้ย อันนี้มาจาก Treble เมื่อ 2018 เช่นกันครับ Treble เคยออกมาหนเดียวที่เป็นแบบ Treble เลยนะ อันเนี้ย อันนี้คือคันนาชุดอินเตอร์ หน้าหนุ่มจัดเห็นไหม เซนเตอร์เล่นคู่กัน แบ็คขวาเกือบจะเอาเทรนต์มาแล้ว แต่เทรนต์ยังไม่ retire ซุปเลยต้องไปตามหาแบ็คขวา เฮ้ย ใครไม่รู้ว่าซุปมีการ์ดแบ็คขวาน้อยมากเลยกว่าจะหาการ์ดแบ็คขวาได้ยากจัดเลยถ้าไม่นับเทรนต์เลยต้องไปตามมาทับ10จริง เซ็งคือรุ่นเนี้ยหลายนักเตะเป็น on card แต่ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์เฉย ก็คือในส่วนของฟิลิปลาม NT1 ครับ 2018 สติกเกอร์หน้านี้ทับเท่าไหร่ทับ10 เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าฟิลิปลามเป็นทับ10 NT1 ตอนนี้มี NT 2 รุ่นแล้วนี่ เสียดายที่เป็นสติกเกอร์เพราะรุ่นนี้ในส่วนของ Lasting Legacy หลายตัวเป็น on card ถึงแม้ทับ10แต่เป็นสติกเกอร์ เพราะฉะนั้นแผงหลังเราก็จะเป็นบุฟฟอนคานาคู่กับปูยอล ฟิลิปลาม และแน่นอนถ้าใครที่ติดตามซุปมานานจะรู้ว่า แบ็กซ้ายต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้นถ้า retire แล้ว ในส่วนของเปาโลมาลดินีซุปเอาเปาโล Spanning Time ไม่มี parallel 25 ใบมาจาก IMAX 2020 ไม่ใช่ล่าสุดก่อนล่าสุด อันนี้เป็น Spanning Time มาลดินีมีแค่ 25 ใบไม่มีมากกว่านั้น รูปโคตรเท่อะเปาโลรูปเนี้ย เสียงจริง นี่แม่งแผงหลังในตำนานชัดๆมาลดินีปูยอคันนา แล้วก็ฟิลิปลามนะ นี่แค่แผงหลังนะเนี่ยกองกลางฮะบอกแล้วทีมเราเน้นบุกเอาตัวนี้ก่อนเลยว่ะไม่มีคนนี้ไม่ได้อยู่แล้วเมื่อพูดถึงทีมตำนานนะครับ วันนี้ที่ซุปเอามาให้ดู ไม่ได้เอาตัวใบวันวันมาด้วย เป็น flawless ที่เรียกว่า patch เว้าชุดทีมชาติอังกฤษสตีวีจี flawless ตั้งแต่ 2016 รุ่นนี้หายากจัดนะ patch เว้านี่สวยด้วย อันนี้เลข 10/18 match worn ป่ะจำไม่ได้เลย match worn ของสตีวีจีเห็นไหม ชุดทีมชาติอังกฤษ เอาลิเวอร์พูลมาเดี๋ยวจะโดนบูลลี่ ที่เล่นคู่กับสตีวีจีจะเป็นตัวโคตรเด็ดเช่นกัน โลธามัตเทอุส เอาไว้เล่นเป็นมิดฟิลด์คู่เลย นี่คราวจู ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคราวจูสู้ครบเซตใช่ป่ะ ไปดึงคราวจูมาหนึ่งใบในส่วนของโลธาไม่ออกจากซองด้วย เพราะว่าเป็น หวงคราวจูนี่โลธาทับ10คราวจู on card นะสตีวีจีก็ on card นะ by the way รุ่นนี้มี parallel จ้ะ ก็มี 16 ใบในโลกมีทับ10ทับ5แล้วก็ one one ซึ่งมีทับ10มันแผงกลางเราก็จะเป็นเจอหลาดเล่นคู่กับโลธาฮะ แล้วก็ปีกซ้ายเอาปีกขวาก่อนก็ได้ฝืนฝืนเทียรี่อองลี on card มา Celebration จาก Imac 1 เช่นกัน มีแค่ 25 ใบในโลกไม่มี parallel Celebration รูปอย่างเท่ 25/25เทียรี่อองรี Imac 1 นี่เราขอให้พี่อองรีมาเล่นเป็นปีกขวาให้เราหน่อย เพราะว่าตรงกลางเราจะให้ อีกหนึ่งนักเตะที่ซุปชอบ ก็คือฟรานเชสโกตอตติ Obsidian 2019 ลายเซ็น one of one ตอตติจะเล่น พูดง่ายเป็นหน้าต่ำให้เองนี่ข้างหลังมีวันวันนะโลโก้วันวันอยู่นี่อันนี้วันวันตอตติ มันก็จะเป็นอองลี เป็นตอตติ ส่วนปีกซ้ายที่ retire แล้วก็แน่นอนครับทำออกมารุ่นเดียวคือ Impact แรก ไม่มี parallel หมายความว่าทุกนักเตะมีแค่10ใบ และเป็นรุ่นแชมเปี้ยน ซึ่งซุปมีไรอันกิ๊กถือถ้วย3/10มีแค่10ใบในโลกไม่มี parallel เลยครับใบเนี้ยล่าสุดชิชาขนาดแค่ชิชา eBay จบแสนกว่าบาท ไม่อยากจะคิดเลยไรอันกิ๊กจะเท่าไหร่10ใบไรอันกิ๊กถือถ้วยอยู่ในมือแฟนลิเวอร์พูลซะงั้น เพราะฉะนั้นไรอันกิ๊กจะมาเล่นเป็นปีกซ้ายให้ครับ ปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งใบที่คนอยากได้หายากจัด on card Impact 1หน้าเป้าข้าพเจ้า Celebration Signatures 23/49 เฟอร์นันโด ตอเรส อย่างสวยอะใบเนี้ย รูปเท่คนอยากได้เยอะ ยังไม่ได้เอา Shadow Box มาด้วย Shadow Box short print กว่าอีก แต่อันนี้คือ unparalleled เช่นกันเป็น Celebration ถึงบอกว่าถ้าใครดูคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ของซุปเนี่ยจะบอกว่าทำไมซุปผิดหวังกับแม็กล่าสุดเลย เพราะว่ารุ่นที่เท่ๆอย่างเงี้ยมันหายไปหมดเลย เมื่อก่อนนี้แม็กทำการ์ดแบบรุ่นพวกนี้ดีมาก พวกรุ่น unparalleled แต่อันนี้ก็คือ 11 ตัว นักเตะที่ retire แล้วไม่ได้บอกเดี๋ยวจะเอาซีรีส์มาทำบ้าง เดี๋ยวจะเอาภาพมาทำบ้าง เอานักเตะปัจจุบันมาทำบ้าง แต่เนี้ยลองมาทำดูเพื่อมันจะมีโอกาสที่หลาย ๆ คนที่เริ่มสะสมหนึ่งจะไม่ได้ยังไม่ได้เห็นรุ่นเก่าๆสองจะได้เห็นหลาย ๆ นักเตะที่ปกติคนอาจจะไม่ค่อยเอามาโชว์กันไงเพราะบางตำแหน่งนึกออกไหมฮะอย่างเช่นแบ็คขวาเนี่ยเดี๋ยวพอนอกจากเทรนต์เนี่ยก็คิดยากแล้วว่าซุปมีการ์ดใครบ้างอ่ะแบ็คซ้ายยังพอมีอย่างเช่นโรเบโตคาร์ลอสมีอะไรบ้างแบ็คขวาเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงต้องฝืนเอา แต่ข้อดีคือว่ามันจะได้เห็นการนักเตะหลาย ๆ นักเตะเพราะว่าพอมาจัดลง11ตัวมันโชว์แต่กองหน้าไม่ได้เห็นไหมสังเกตว่าเนี่ยไม่มีโด ไม่มีเมสซี่ ไม่มีมาลา ไม่มีเปเล่เลยนะ ยังไม่มีเลย อันนี้เราพยายามเอานักเตะที่แตกต่างออกมามาจัดดู เพราะฉะนั้นคิดยังไงคอนเทนต์ประเภทนี้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้ครับ 2 อยากให้ทำธีม 11 ตัวเนี้ยแต่ว่าเป็นธีมไหนเหมือนที่ยกตัวอย่างเลยเช่น นักเตะปัจจุบัน นักเตะทีมกอ ผ้าอย่างเดียว base card อย่างเดียว คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเช่นกัน แต่ที่สำคัญสุดเลยก็คือจะต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยและเข้าไปติดตามทุกช่องทางเลยนะครับ Facebook TikTok IG ทุกแพลตฟอร์มเลยว่างั้นเถอะ แปะอยู่ข้างล่างแล้ว เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ วันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ